อืมนั่น
เอากลับบ้านไหม
มันกลัวแต่มันก็แต่มันมันกลัวแต่มันก็
เอ๋ ยังไงลูก
ลากเขาไปใกล้รถไปไง
ติดอาหารหมามาด้วยโชคดีมาก
เอารถหักอบตรับผิดชอบให้อยู่แล้วเดี๋ยวเพิ่นเรียกให้เบิดนั่น
อยู่สามตัวแล้วครับ ไปตรงนู้น
เนี่ย อย่างน้อยก็อาทิตย์นึงอ่ะ
ก็ต้องไปยาก
ตัวเล็ก
นี่เอาที่ฟัง
ตัวเล็ก
เมื่อก่อนไม่ได้เมื่อก่อนไม่ได้ตัวเล็กขนาดนี้นะ
หนูยังผอมอ่ะ
อ๋อ
ดูนะ ผมต้องเซ็ตหน่อย
ใกล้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 ๆมาเลย
อืมหอมเลยเนี่ย
เพื่อคือกรรมใหม่
เออดูเยอะหน่อย
ไม่ต้องกลัวนะโลกไม่ต้องกลัวครับ
เดี๋ยวเอาอาหารให้วางให้มันเดี๋ยวก็มาเอง
แล้วนะคือเราเราเหยียบไม่ได้ไง
ปล่อยเพิ่นปล่อยปล่อยก็ได้
เราเหยียบตรงนี้ไม่ได้ ถ้าเหยียบปุ๊บหา
อืมเหยียบไปห้าเลยฮะ
คุณน้องเพลงไปเลย
หาแน่นอน
หมา
ผมต้องหาจุดเทครับ ผมว่าตรงไหนก็ได้พี่
หมา หมาก็จะหัวเราะเราทีนี้
ตรงเนี้ย
ตรงนี้นะตรง
นะเดี๋ยวเอาให้
ผมว่า
อาหารอื่นก่อน
เอาเอาปีนเข้าไปเลยครับ เราเราลุยอยู่แล้วปีนเข้าเข้าไป
ผมว่าเอาท้ายเข้าตรงนี้ก็ได้ครับ
ไปเทียบตรงนี้ไหมพ่อ
อ่า
เที่ยวตรงเนี้ย
เทียบตรงนี้หรือบ้าผม
ไม่ไม่เทียบตรงนี้แหละตรงนี้ง่ายง่ายแล้วอ่า